สวัสดีครับ ExitStrategy ครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปเอ่อทดลองตัว Tesla robotaxi กันแล้วนะฮะ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนั้น ตอนนี้เนี่ยเราจะมาลอง Waymo กันนะครับ ซึ่งเป็น robotaxi อีกอันหนึ่งที่ซึ่งได้ operate มานานแล้วพอสมควรนะครับ ตอนนี้เขามีเอ่อมาให้บริการแล้วที่เอ่อ Austin Texas ได้พักหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็ผ่านใช้ผ่าน Uber App นะครับ ก็ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง ดูสิครับว่าจะได้ Waymo ไหม Waymo ได้ Waymo โอเคกำลังจะมาแล้วครับอีก ห้า นาที Waymo ในออสตินนี้จริงๆ เขาไม่มีแอปเอ่อต่างหากนะฮะ แอป Waymo จะใช้ไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าเราจะให้ใช้ในเอ่อตัว Uber App นะครับ ซึ่งเป็น Uber ปกติ แล้วก็เรียกปกติเลย Uber X เนี่ย แต่ว่าถ้ามัน match ได้ ถ้ามีรถ Waymo ใกล้ๆเนี่ย มันก็ขึ้นมาถามว่า เนี่ยเราจะลองอยากลองใช้ Waymo ไหมนะครับ แล้วก็ใช้ แล้วก็ confirm ได้เลยว่าใช้ Waymo นะฮะ แล้วพอใช้ Waymo ปุ๊บก็จะบอกว่า Waymo Vehicle กำลังมานะครับ บอกว่าอยู่แถวไหน บอกว่าอีกอีก ห้า นาทีจะมาถึง เรามาดูกันว่าตัว Waymo Ride เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัว Tesla robotaxi ที่ที่ผมเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย แล้วผ่านมานี้ก็มี Waymo ผ่านไปแล้วหนึ่งคันนะครับ จริงๆแล้วอันนี้พอมันใกล้จะถึงอ่ะเราเลือกได้นะว่าอยากจะให้ pick up ตรงไหนมีหลาย option เลยนะฮะ ผมจะเลือก option option แรกเลยนะครับ spot หนึ่งก็คือตรงนี้เลยแหละ spot หนึ่งก็คือข้างในนะครับก็ confirm กำลังจะมาละ Waymo ของเรา
Battery.
มาแล้ว Waymo นะครับ
Oh, here it comes. Oh, no, that's a Waymo. Let's see it. Let's check it out. Check it out. So I just gave, this guy has a, oh,
นี่คือ Waymo ของเรานี่เองนะ ครับ
here's a Waymo. Kind of, we're a little.
ดูตัวรถกันนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นนะครับ ดับเบิลยู แอล ก็เป็นชื่อของเราของผมนี่เองนี่แหละนะฮะ แล้วก็ตัว Waymo เอ่อมีตัวเรดาร์เรดาร์ต่างๆ นานานะครับ
Um, it, it'll drop you off uh, very close by. Oftentimes.
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันเลยนะครับ จะปลดล็อกรถนะครับ unlock car อันนี้ก็จะเปิดประตูได้นะครับ
Maybe keep the door open for a moment. We'll have a little fun.
ข้างในนี้นะครับก็จะขึ้น อันนี้ก็เป็นรถไม่มีคนขับเหมือนกันนะฮะ ให้ดูตรงนี้ไม่มีคนขับนะครับ แล้วก็บอกว่า good afternoon วิวัฒน์ก็คือชื่อผมเองนี่แหละฮะ อันนี้ไม่มีคนนั่งด้วยนะฮะ ไม่มีเจ้าหน้าที่นั่งข้างหน้านะครับ แต่ว่ามีกล้องเต็มไปหมดเลยนะครับปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยวเราคาดคาดเข็มขัดก่อน ครั้งแรกนะครับกับการใช้บริการตัว Waymo นะฮะ เป็นแท็กซี่ไร้คนขับนะครับ เราจะมาเทียบกันว่าประสบการณ์การใช้ในการขับของมันเนี่ย ต่างกับตัว Tesla Robotaxi ไหมนะครับโอเคเราจะกด Start Ride กันเลยนะครับ เริ่มแล้วนะฮะ
Hello from Waymo. As we get going, just give us one minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please. If you're traveling with little ones or expecting, please see the seatback card for more information.
ข้างหลังนี้ ก็มีกล้องด้วยนะครับ Record ดูว่ามัน ใช้
We'll do all the driving, so please don't touch the steering wheel or pedals during your ride.
มันอัด อยู่นะฮะ มีกล้องกล้องอยู่ตรง นี้กล้องอยู่ตรง นี้นะครับ แล้วก็มีกล้องข้างหน้าอีกนะครับ
We may use interior cameras
ตรงนั้นนะครับเป็นกล้อง
to check on riders, improve our products, and more.
แล้ว ก็
But our microphones are only on when you're connected to rider support.
ส่วนที่นั่งข้างหลังนี้ก็จะ ปกตินะฮะ ไม่มี อะไรแปลก
So sing your heart out.
ใหม่
We can't hear you.
ส่วนข้างหน้า ก็จะมี steering wheel ก็มีป้ายบอกว่ามีสติกเกอร์แปะบอ
You can also use the app or passenger screen
กว่า
to speak to a rider support agent at any time.
ห้ามแตะนะครับ
In the rare case of an emergency, please keep your seatbelt fastened and remain in the car unless there's an urgent need to exit.
บอกว่าเราจะถึงอีกประมาณแปด นาที
Rider support will connect with you and provide assistance.
ส่วนหน้าจอตรงกลาง
Finally, relax and thank you for riding with us.
นี่มันก็คล้ายๆกับ ตัว Model Y นี่ แหละฮะเอ่อแต่ว่าจะจะจะไม่รู้ว่าพอมันบอก safety video เสร็จแล้วมันจะมีอะไรให้ดู อ๋ออันนี้จะเป็น เอ่อ เป็น LiDAR นะครับ visualization ให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็มี สาม ปุ่ม มีปุ่ม support ซึ่งจะเหมือนตัว Tesla Robotaxi Pull over ก็เหมือน Tesla Tesla Robotaxi ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือ play music ซึ่งเล่นเพลงได้ ลองกดเล่นเพลงดูสิ ก็จะมีให้เลือก อันนี้จะไม่ใช่ playlist ของเรานะครับ เหมือนของ Tesla เพราะของ Tesla เนี่ยมัน connect กับ account เราได้นะฮะ ดูตรงนี้ข้างล่างข้างมีอะไร บอกว่าดูปรับอุณหภูมิ เปลี่ยนเอ่อ music นะครับ ดู map อ่านดู map ได้ ตรงนี้เรา interactive interact กับมันได้นะฮะ ของ Tesla มันโชว์แค่ประมาณนี้เลยบอกว่ามันมัน interact ไม่ได้ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับในในอนาคต แล้วก็ทำอะไรได้อีกเอ่ยเอ่อมี about this car ก็บอกว่าเอ่อรถเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ riding tips ก็คือคลิปบอกประโยชน์ต่างๆ camera privacy ก็น่าจะบอกแค่บอกว่าเออมัน record นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่แต่ไม่มีไมค์นะฮะ ก็คือมันจะเห็นภาพเขาจะเห็นวิดีโอฟีดของเรา แต่ว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ไม่สามารถได้ยินเอ่อเราได้ในรถ อันนี้ผมชอบอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้มันมี LiDAR นะครับ ซึ่ง visualization เนี่ยมีรถ เห็นคล้ายๆ Tesla FSD นี่แหละนะฮะ แต่ก็จะดูเห็นมี noise เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าลองลองดูดีๆในตัวรถนะฮะ มี noise อยู่ข้างๆอะไรเงี้ย แต่ออกมาจริงๆก็ visualization คล้ายๆกับ Tesla นะครับ ส่วนหน้าจอข้างหน้าก็จะบอกว่าเราจะไปถึงอีก ห้า นาทีนะครับ แล้วก็บอกเวลา เราสามารถรู้สึกว่าเริ่มร้อนนะครับ นี่เป็นเซลเซียสนะ แปลกนะโอเค ก็จะปรับให้มัน เอ่อเย็นขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนข้างบนหาไม่รู้จะมองเห็นไหมก็เป็นตัว มอดูลพวกกล้องแล้วก็ LiDAR ต่างๆนะฮะ ขับดีไหม smooth ไหมจริงๆเออมันเป็นระยะทางสั้นๆนะที่ผมเพิ่งนั่งมานะครับ แต่ว่าก็ smooth ดีนะครับ รู้สึกเหมือนคนขับ เอ่อถามว่าเทียบกับ Tesla Robotaxi เนี่ย ต่างกันแค่ไหน จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันมากเลยนะฮะในในระยะทางสั้นๆที่ผมที่ผมทดลองมาเนี่ย ไม่น่าจะมีสถานการณ์อะไรยากขนาดนั้นนะครับของแถบนี้นะฮะ แล้วส่วนตัวแอปมันก็ก็คือเหมือน Uber ปกตินะครับ มันก็จะบอกว่าเราจะถึงอีกอีกกี่โมงนะฮะ แล้วก็จริงๆเราก็เหมือนกับเออเหมือนคนขับเลยอะในตัวแอป Uber นะครับ นี้ Waymo อีกคันหนึ่งนะฮะ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ Waymo ใน Austin เนี่ยครับ หนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยก็คือพอมันไม่มีคนขับแล้วเนี่ย เบาะสามารถปรับขึ้นไปได้เยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีที่วางขาที่กว้างมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมีคนขับที่จะต้องมาใช้พื้นที่ข้างหน้านะเบาะก็เลยปรับไปเยอะเลยนะครับ ก็สบายกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องมี <laughs> ไม่ต้องมาคุยกับคนขับด้วยบางคนเป็น introvert เนี่ยก็คือไม่ต้องมากังวลว่าให้ต้องคุยอะไรกับคนขับไหมนะคนขับ Grab คนขับ Uber เนี่ย ก็ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะเลี้ยวยังไงนะฮะ อันนี้อันนี้เป็น protected left นะครับ เลี้ยวง่ายๆ เพราะว่ามีมีสัญญาณไฟก็แค่ไปตามเลนไปตาม traffic นะฮะ อันนั้น Robot Tesla Robotaxi อีกคันหนึ่งเนาะเพิ่งผ่านไปนะครับ จริงๆแล้วตอนนั่ง Tesla Robotaxi เนี่ย คนอื่นไม่ค่อยสังเกตเพราะว่ามันดูเหมือนกับ Model Y ปกตินะครับ แต่ว่าพอนั่ง Waymo เนี่ยรู้สึกว่าคนที่แบบว่าอยู่ข้างๆ อยู่ข้างทางหรือรถข้างๆอาจจะโอ้ชี้กันใหญ่เลยว่าเป็นรถไร้คนขับ เพราะว่าหน้าตามันแปลกมากนะครับ มีทั้งเรดาร์มีทั้งอะไรใหญ่ๆ อยู่ข้างบนมีกล้องมีอะไรเนี่ย มันดูรู้เลยว่าเป็นรถไร้คนขับนะครับ แต่เราก็จะมาเริ่มจะถึงจุดหมาย ใกล้จะถึงจุดหมายนะฮะหนึ่งนาทีนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะจอดให้เราลงตรงไหนเนาะ โอ้มีรถจอดข้างหน้าครับดูว่ามันจะหลบได้โอเคไหมใช้ได้ฮะ จริงๆความรู้สึกก็คล้ายๆกับ FSD เลยนะครับ จะเลี้ยวเข้าจุดหมายเราแล้วนะฮะ อ่าบอกว่ากำลังจะถึงแล้ว อย่าลืม
Don't forget your phone, keys, or wallet.
เอ่อ wallet phone key ต่างๆ นะมันก็บอกว่ากำลังจะหาจุดจอดให้ลงนะครับ ดูมันจะให้เราลงตรงไหน จอดหน้า stop sign เลยเว้ย <laughs> Finding a spot อ่า ลงได้นะ ครับ
You're here.
exit ได้ เลย
Please make sure it's clear before exiting.
โอเค เราลงกันแล้วครับ ก็ไปแล้วครับ Waymo บ๊ายบาย
และนี่แหละครับประสบการณ์การใช้งาน Waymo นะฮะซึ่งเป็นคู่แข่งของ robotaxi จาก Tesla ครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ถ้ามันมีให้ใช้ในไทยเนี่ยจะกล้าใช้กันไหมแล้วแล้วถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่ดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งเทียบกับคลิปนี้ของ Waymo เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าอันไหนมันน่าใช้งานมากกว่าครับผมยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ